เอว
เอามาคิวเลย
ไอ้น็อต เจ็บดิเจ็บ มันจะแพ้แล้ว ไอ้
ไอ้ที่แตกมันหมดเลย
เฮ้ย เพื่อน ไหนวะ เฮ้ย skin skin คิวจอย
ไปละ
วัดวัดวัด
Operator, dude.
กูฟังกูพูดจริงนะสำเนียงอินเดียเป็นสำเนียงที่ฟังยากชิบหายสำเนียงอังกฤษ
พี่ไก่ถ้าเห็นผมหายไปเลยคืองานเล่น
โอเค
คอมดับแค่นั้นอ่ะ
สำเนียงอินเดียมันอังกฤษฟังโคตรยาก ที่เดิมที่เดิม ที่เดิมที่เดิมดักได้เลยดักได้เลยดักได้เลย
โอ้ยเหี้ยไม่น่าเลย
มามาเนี่ย
เฮ้ยเฮียแรก ไอ้สัส
โทษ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  เฮ้ย โอ้โหไอ้นัดเสียปืนเลย
กินอ่ะ โอ้
ตายโง่แล้ว
กินอ่ะเออ
What are you doing, dude?
อ่ะมาถามมึงทำอะไรนะ
Nice, nice,
แหมเออ
nice.
You kidding?
มาแล้ว
นั่งหมอบไว้
Nice.
He's number one.
Let's go! Oh shit.
เหี้ยเด็กเด็กแม่งเล่นกับกูอะนัด
ไม่เป็นไร
เด็กมันเล่นด้วย
Careful, don't
เจ้าจะหมด
don't give away your. Don't shoot unnecessarily.
โอ้โหพูดมากชิบหายเลยเหี้ย
เอาปิดไมค์
Reyna may be A F K or something.
รำคาญ
ไอ้นัทแม่งพูดชิบหายเลย
Calm. If he uses his ultimate, just put
ไอ้สนใจแต่ skin อะนะ
โอ้ ดูเน็ตมาดิพันหนึ่ง
down your turret.
เลย
Put down your turret.
เน็ตกากเท่ากันอ่ะ
Killjoy.
มันอินเดีย
Zero zero zero. Put down your turret.
ระวัง
เอ เอฟ เค
He may be A F K.
เออ
Check.
เออ
เอ
ไอ้น้องบอก เอ เอฟ เค ว่ะ Yeah yeah I think so.
Oh yeah. Melee him. Ah, lol. You could have meleeed him, dude. You could have meleeed him.
สงสารสงสารเหลือเกิน
But nice try. Nice.
You are magic.
Let's go. Okay. Sova, Sova and chicken.
สไนยิง
มันเรียกกูนะ I am chicken.
Okay, chicken.
Chicken.
โอเค chicken
บอกว่าไข่ไก่
Okay, that's fine. Watch Shaded and then I'll watch B.
มึงบอกว่ากูไก่อะ
I'm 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 watching A.
Are you?
พี่ไก่อะ
I think I will be there for support because no one is there for you.
มันอ่านชื่อพี่ไก่
เด็กเด็กแท้ๆเลยนะ
Hey chicken, can I add you as my friend?
เอ้ยกูตายอีกแล้ว
เกือบ เกือบ
B B B ออ B อ B
Hey, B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  all guys, so I spike carry a skill like
โอ้ยพูดมากชิบหายเลยไอเด็กคนนี้
คุณน้อย
กูมาแล้ว อยู่ข้างในกันหมดเลยใช่ไหม
ผมปิดไมค์มันไปแล้ว
โอเค
มึงอะไรมึงอะไรฟินิกซ์
โอเค
Sage, if you could heal me, that would be appreciated.
มันอ้อม
สวยเค
Nice job.
Okay, never mind. Let's
ในที่สุดมึงก็เล่นเป็น
go.
กันเฮียกันเฮียกันเฮีย
แค่ไม่ไม่ไม่ ได้ยิน
Hey, chicken, can I add you, dude?
Last round in the half.
พวกคนนี้เล่นไม่
We cannot keep our goods after
ค่อยเก่ง
What what again again?
Spend all.
Can I
พวกนี้ เพิ่งหัดเล่นอ่ะ
add you as my friend?
เหมือนเติมแล้วเพิ่งหัดเล่นอ่ะ
Ask me.
Add the can I add you
นึกว่ากูโหดเอง
ตอนแรก
ไง
as my
ตอนแรกตอนแรกมันก็แซงเราอยู่แหละ
กู
Your friend.
ไม่หอยกูนี้กูเล่นโหด เฮ้ยอย่าออโอ้โหเอไม่มีเลยเหรอ
Yeah, dude. Chicken, just give up.
อย่างนี้
ก็ประจำที่เดิมอ่ะกูก็ประจำที่เดิมอยู่แล้ว
Sage, can you go for support for chicken?
เพื่อนดิ
Cheeky boy.
A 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 come A come.
I think A. Go A. Oh shit, A, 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 A.
A one A one A two.
Oh, spike.
สวยนัดนัดนัดไอ้เชี่ยเอ้ยอีกนิดเดียว
ที่ไม่มีใครช่วยเลยอ่ะไปไหน
เคเคมึงดักเลยเคมึงดักเลยมันเจ็บมันเจ็บมันโลเลยมันโลเลยมันโล
เคไปชุบก่อนก็ได้นะ ไปไปชุบให้ได้เปียกก่อนนะ
อยู่ไหนข้างบนเหรอ
ข้างบนข้างบน
เอามีดฟันกระจกเอามีดฟันกระจก
ไม่ต้องแล้วมั้ง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
Last player
ชุบเลยชุบมึงเชื่อกูมึงชุบ
เข้าเข้าเข้าแล้ว
Your duty is not over.
มันจะเอาไปบีเปล่าวะ
มีสิทธิ์
มันเก็บระเบิดไปแล้วเอ้ยยัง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 
เฮ้ย เปิดจะ
ไอ้เคถอยไอ้เคถอยไอ้นัทได้แก้แค้น เว้ย
Can you give me the Donny Phantom? Can you give me the Donny Phantom?
ไอ้นัทได้แก้แค้นโอ เมนเว้ย
Take the Donny Phantom. Take the Donny Phantom. Lol. G G.
จีจี
เอออย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้ใช้ skill
ตู้ ทำไมชอบตายโง่
เฮ้ย
Anybody have
วะ
อย่างนะอย่างนั้นกูก็ได้
skin gun?
ใช้ skill วะ
Let's go.
ไอ้นัทบอกกูมีสองชีวิตเว้ย
บอกให้ระเบิดมา
โอ
โมเมนต์
เอาระเบิดมาบอกมาดิพี่ไก่
นะ Give give me a bomb give me spy give me give me spy ยะ
ระเบิด
สไปเดอร์แมน
ไม่ใช่สไปเดอร์แมน
Let's go. Why did you give to him?
ทำไมต้องไปแปะอีกอะ
เออมึงก็ขยันพูดเทอีเด็ก
มันตาม
Go A.
ห่านี่
ดูดีมันตามตามมาแล้วนะ
Nah, it's fine.
ขยันพูดเดี๋ยวพูดไม่
ตามใครครับ
Chicken.
หยุดเลยฮะ
เอาเอาบีนะเอาบีนะเอาบีนะเอาบี
You gonna come here.
ยายา
นะ
B.
I I C A I C A you go B.
เดี๋ยวกูอยู่กลางเดี๋ยวกูอยู่กลางเอง
No.
เฮ้ยกลางห้ามตายเด้อเอาไว้
I am security. A A one A one.
Okay.
เฮ้ยมี
On my mark.
There are so many
โอ้ sorry กูกำลังแมปอยู่เลย
Lol. I saw it.
โอ้ย
คุณผู้ชมครับ เกมนี้เรามาแบกน้อนกันนะครับ ไอเคระวังหลังเคหลัง
โอ้
G G.
พร้อมตกเลย
หัว
What are you? What is this?
ตาย
What are you doing?
ฮิวก่อนมึงฮิวก่อน
Wow.
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
บอกทำไมมึงบอกกูทำไมอ่ะ
โอ้ยมึง
กูขำมีเด็กเนี่ยแม่งคุยขยันพูด
เอา เอา
ช่างแม่งเถอะไม่ต้องไปสนมันหรอก
อ่ะ Give me spy baby.
ปล่อยมันเถอะปล่อยมันไปเถอะ
I
Come on, come here, spy, give me.
come here, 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 come here.
หลอดวะ เนาะ
เก็บบีบอมเก็บบีบอม
Come back,
my friend
come back, come back.
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
Wow.
Give me give me give me.
Come here, guys.
Give
Just come here.
give bomb, give bomb.
Hey, hello
ใกล้
Oh my
hello.
ไก่จัดการกูหน่อย
God, your mic are too loud.
Fuck you, fuck you, my friend, fuck you,
โอ้ย
fuck you.
ตาย
แม่งลันชิบหายเลย
ห่วย เด็กเหี้ย
On my mark.
ลันชิบหายเลย
เด็กเวรไอ้สัตว์เด็กนรก
B, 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 B.
มีข้อไก่ควาย
กูรู้แล้ว บอลบอลระวังบอลบอลระวัง
โอเคสวยเดี๋ยวมึงยิงกูอ้าว
อยู่นี่
อ่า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 โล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 
Wow. Dude, I'm going to mute you.
ไอ้เรื่องมันดูเลย
Smoke's down.
กูพูดมาเรื่องเออ
หลังหลังเข้านัด
เฮ้ย
Stim beacon here.
นั่นไง
ได้มันได้
หิวหน่อยโอเค
ฮิวฮิวฮิว
หลัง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 มันยิงผมตายนัดมึงจะตายไม่ได้นะเดี๋ยวกด alarm bot ไม่ได้นะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยิงทะลุเหรอทะลุเหรอลืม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 กูลืมว่าเกมเหี้ยนี้ยิงทะลุได้
โอเค
Please don't die.
ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียว
เจ็บแล้วนาย เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วสวยไอตัวนั้นเจ็บแล้ว
รอให้บอทมันยิงให้บอทมันยิงให้มัน
He's tagged, dude. He's tagged. He's so tagged.
ไอ้
Let's go.
เอาเอา here is my friend.
They taught us a bowstring, the fight demands it.
อีกแล้ว
ปล่อยมันเถอะปล่อยมันไปเถอะ
Give me spy.
No.
Come back.
เด็กเวร
No.
ปักอยู่
Come on, give me spike.
อืมไม่เอา
You want this?
Yeah.
กีบีไปสไปเร็ว
Give give my friend, give my friend, give
Let's go.
พี่ไก่ พี่ไก่พี่ไก่
Killjoy, Killjoy.
Now, let's go be them.
พี่ไก่ ไม่ต้องสนหรอกรอให้มันตาย
Give Killjoy.
No no
ไก่อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
Smoke's down.
โอ้ย fuck you my friend noob my friend noob
จะเอาช้าอะ
เอ้าเอ้าไก่ไก่
เอ้ามันอยู่ข้างบนดิเฮ้ย
ไอ้สัตว์สัตว์
มันเหนือชั้นมาเคแม่งว้าวขึ้นข้างบน
ตอนไหนวะ
นั่นน่ะดิ
หมูรักอุ้ย
แม่งว้าวไปอย่างไวเลยคี
หลังมา
เฮ้ยพี่นายกูมา
Please win, please clutch this.
สู้ๆนะ
มันอยู่ขวาเอ้ยมันอยู่ซ้าย
ใจเอาไป
ชิ่งแม่งเลย
ชิ่ง
หน่อยสูงหน่อย
Please win this. Please win this.
มาแล้วมาแล้ว
ลุ้นมากเลยเนี่ย
Please.
เฮ้ย
รอรอรอ
Thirty seconds left.
Please win this, please. Come on, you can do it.
เฮ้ย speak no
Stop stop ไม่ใช่ speak
Oh, nice try.
Stop ไอ้นัทไม่ใช่ speak
อ่ะขอโทษขอโทษมันล้นใจ
เหี้ย speak คุณบอกให้พูด
Smokes will give us all the cover we need.
กูไม่
มึงพูดอย่างกับว่า stop กับ speak เหี้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
กูยังงงเลยหยุดให้มันหยุดพูดจากบอก speak เคเคเอาช็อตเดิมป่ะเคโดนใส่หัวยังไม่ขึ้นไปบนกำแพงตรงนั้นอ่ะ
Right here.
เราก็ไม่ฟังกันไอ้เหี้ยคุยแต่คุย
กูไม่เห็นมันไงเห็นล่าสุดคืออยู่ทางขวากูหันไปทีมันว้าวขึ้นกำแพงไปแล้ว
ก่อควรกูรายงานแม่งเลยสัตว์
Down. Molly.
โอ้โห snipe ไอ้เคอย่าออก
ออกได้ออกได้ออกได้
ซ้าย snipe อยู่ซ้าย snipe อยู่นี่
โอเคตายนะ
snipe snipe สองตัว
โอเค
โยน slow ใส่มันก่อนก็ได้เคอีเลน่า
ไปไปหาเพื่อนก่อนเค
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เคหาเพื่อนก่อนกูให้ไว้
เค ให้เคปิดประตูหลังได้ไหมอะประตูหลังอะ
นี่เหรอ
หลบหลบหลบก่อนเออ
เออเออ
มันพังประตูมันพังประตูแล้วขวาอย่างเดียวเคขวาขวามึงอะเค
ตาย
เฮ้ยเคมันเก็บไปหลายตัว
ได้แล้ว
นายมาดักขวานะนาย เฮ้ยเฮ้ยพี่นายกูมาว่ะ
ใคร
Hey, sir, can you give me the op?
ใครปิด ทางวะ
เกี่ยวไหม
เอาอะไร
เฮ้ยให้กูดิกูจน
Can you give me the op?
กลัว
Can you give me the op? I will give you spike.
กูไปเอนะ
โอ้โหเด็ก
Killjoy. Can you give me the op?
My friend did it. My friend did it.
เด็กเวรมัน มันต้องพูดเหรอเด็กเวรอ่ะพูดเหรอ
Killjoy, can you give me the
No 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 my friend will will plan it. You cover you cover.
Smoke's down.
อุ้ยเกือบตาย
เดี๋ยวกูปิดให้ข้างหลังอะ
เหี้ยพลาด
Smoke's down.
พลาดพลาดพลาด
อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เฮ้ยเด็กอย่าไปกูจะแพ้เพราะเด็กไงตอนนี้
เฮ้ยมันอยู่เจ็บไปดิมึงอะ
วางมาตัวหนึ่งโอ้ยเหี้ยร้อย ว่ะ
Stim beacon down.
แหละ
Spike.
ไม่มีสมาธิอะไร
เอาดิเอาดิเอาดิ
ขวามานะพี่
โอ้ยเยอะใครจะมาทันวะ
ไปกูจับทนาย
กูขอเบาเสียงเด็กหน่อย
We will
เดี๋ยวต้องจับ
under
ไม่เบาอ่ะผมปิดไปเลย
ตอนนี้ไม่ต้องจัดอะไรเลยเฮียเอาชนะก่อน
อ้าวกูจนนี่หว่ากูลืม
ตอนนี้กูเปิดติแม่งหมดเลย
เฮ้ยผมยังไม่ได้ใช้
พอเปิดพอเปิดติไปผมไปให้หมดเลยนะ
โอเค
ไม่ใช่อติพอใกล้จะหมดแล้วก็ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูผมก่อนนะผมจะสโมกปิดนี่กับนี่นะ
เออ
เดี๋ยวผมตามไป
Smoke's down.
รอรอรอ
เข้าเลยเข้าเลย
Molly.
อยู่ยาวหมดเลย
โอ้ยเฮียเอ้ยยาว
Right
อยู่กับผมตัวหนึ่ง
ผ่านไม่กล้าเข้าอ่ะ
เจ็บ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 อยู่ตรงนี้สองตัวอยู่เอสองตัว
หิวหน่อยเกหิวกูหน่อย
เออหนักความเลย
สวยเก
ทนายตาย
เอาไม่เคปืนผมอะ
เดี๋ยวเพิ่ง
โอ้ยเคเกือบเก็บสองไอ้โลแล้วนัด
You will not kill my ally.
โอ้โหเชเบอร์
มึงไม่ออกไปช่วยวะ Behind you.
โยนผิดแล้วไอ้เหี้ย
ตาย
ควาย
ต้องแบกน้อนแต่วะเนี่ย
แบกที่มันมันเติม
มันลันมันลันน่ะ
กูปวดหัวมากเลย
มันลันมันลันนี่เก็บเออ
Killjoy, can you give me the spike? Killjoy, if you don't give me the spike.
อืม give my friend my friend sure
มีไม่พอ
Can I get this?
Can you give me the spike?
เอาบีนะเดี๋ยวผมปิด
Killjoy, can you give me?
ไม่ซื้อให้ด้วย
ผมจะปิดนี่นะ
คนต้นตีมาคนต้นตีนุ้ยนาย
มันดักมุมเดิมอ่ะ ดักตรงเนี้ยแน่นอน
Fine, Killjoy. If you don't give me the spike, means
ย้ายเอ
Out of my way.
ย้ายเอเลยย้ายเอเลยวะย้ายเอย้ายเอย้ายเอ
เออ
ไกลว่ากูแล้วกันไปกลางหมด
กูไปแล้วนี่ไง
ไหนอ่ะ
มันกำลังย้ายข้างหลังมันย้ายหลังมันย้ายหลัง
Right here.
มานี่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เห็นยัง
เห็นแล้ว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 
เต็มเลยเฮียโอ้ยเฮียมันด่ากูแล้วเนี่ย
อยู่หลังอะหลายตัว
ไปไม่ได้แล้วเฮียไม่มีคันตะโบกให้เลย
โมกหมด
Stim beacon here.
อุ้ยไอ้เฮียนี่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเอ้าไอ้เหี้ยอยู่หลังกูแม่งแอบแคมป์ชิบหายเลยนัดมันแคมป์อ่ะ
Joke's over. You're dead.
มาละอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายนายอยู่ซ้ายเมื่อกี้
เนี่ยอยู่เนี่ยล่าสุด
อยู่ซ้ายเออมันจะมันยิงอยู่เมื่อกี้หนีฮะหนีฮะเก็บปืนเก็บปืน
เอ้ามันด่ากูอ้าวมันก็ตายอ่ะ
อยากได้ปืนลายเสือ
My quiver is never full.
มันเก็บอีกแล้ว
ช่างแม่งให้มันไปเถอะเดี๋ยวมันตายแล้วค่อยไปเก็บระเบิดมัน
รายรายงานมาด้วยรายงานรายงานทั้งหมด
อืม
ก่อกวน
ลันชิบหายเลย
พฤติกรรมไม่เหมาะสม
Guys, come here.
เนี่ยรำคาญ
Guys, come here.
มากเลยอะ
Come here.
มีหลายตัวมากดักตรง
เอาเฮีย
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
บี
That's how you survive.
ปล่อยปล่อยปล่อย นะเนื้อ
ตังตาย
เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนมึงอ่ะ
เอาดิ
เอาดิ
Turret out.
เอาอะ
นี่นี่นี่
กูปิดแล้วกูปิดแล้วอย่าเข้ามาทางนี้นะกูปิดแล้ว
ดูหลังเองเฮ้ยชิบหาย หลังก็แตกเดี๋ยวกูดูบนเองกูดูบนเอง
One enemy remaining.
ตายแล้วตายแล้วบนตายแล้ว อยู่ข้างในตัวเดียว
ข้างใน
Here.
Stim beacon down.
ย้าย
อุ้ย
เดี๋ยวกูดักเองเดี๋ยวกูดักเองไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วถอยเลย
เติมพี่
เอาปืนมึงมายิงมึงตายเนี่ยแหละ
แตกสอง
สุดปะล่ะ
ไปปืนนัว
เท่ปะล่ะ
Hey, Brim, can you give me that
สวยอ้าวเฮีย
Phantom?
ขอขอหน่อยไอ้ปืนนัว
Hey, Brim, can you give me that Phantom? I will give you spike.
ขอ
Can I get this?
Give me.
Can you give me
เฮ้ยใครก็ได้
โอ้ยเหี้ย
What what you doing? Yeah, thank you.
Your Phantom, your Phantom,
เอาพี่กลับมา
your Phantom, please.
ซื้อหน่อย
You need Phantom?
โอเค
เออ Killjoy need it. Killjoy need it.
เฮ้ยเฮียไม่มีใคร ซื้อ
I will give
มึงมาเอาดิไอ้นัท
I will give you my Phantom, dude, please.
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้นัทเร็ว
ชาที่ผาย
อ่ะเฮียเฮียเฮียเรื่องมากชิบหายจะเอา skin กูก็จะให้ไอ้น็อตมึงก็เรื่องมาก
ไป
จะเอาเหรอฮะ
กูกลัวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
มันบัง
Fought well.
ไปไปไป
คนไหนเฝ้านะ
Stim beacon
เออ ไม่ต้องเฝ้าอะไร
Brim plant, Brim plant,
Enemy spotted.
Chicken plant.
ตายเปล่าเลย
You will not kill my ally.
มันทุบแล้ว
เอ้ามึงขวางกูทำไมล่ะ
ตาย
โลโลโลเลน่าโล
ขวา
Player standing.
เออ
ปืนมันจะรัวขึ้นนะเว้ยถ้ามันได้ ulti อ่ะ เอ้าเอดเฉย
Wow, yes.
ไอ้
เอ๊ะเฉย
But we still lost.
โอเค
Nice.
แล้วมันเอ็ดได้ไงอะ
ก็เห็นแล้วไงไปไปเก็บทุกตัวแล้วเกียร์
เหรอเหลือแล้วไอ้ฟีนิกซ์นี่คืออะไรอะ
มันเกิดมาใหม่ไง
เหรอ
อ๋อ
เฮ้ยพี่เคกูเอ็ดว่ะถ้าถ้าอีเลน่ามัน ulti อย่าไปเสี่ยงนะแม่งปืนแม่งจะรัวขึ้นมาอีกเท่าตัว
Can I get this?
พอกูวางแล้วแม่งไม่ออกเว้ยเมื่อกี้น็อตเห็นปะอีเด็กนั่น
เคอะไรเหรอเยี่ยมทำไมเหรอ
เดี๋ยวผมจะ smoke ใหม่แล้วกัน
ไเลย
พวกคุณเข้าทางนี้นะเดี๋ยวผมจะ smoke ทางนี้ ผมจะ smoke ปิดแนว นี้
Right here.
Time for a field test.
ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะ
มีเหมือนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยว smoke ให้
ตรงไหนโอเคเอาเอากู
มึงเอาดิอ่ะมึงแอบอ่ะฮะ
Stim beacon here.
อีเหี้ย
ไปเร็วไปเร็วมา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 
กูกำลังไปกูกำลังไป
น็อตวิ่งมาน็อตทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็วเร็ว
หลังเข้า
กูเข้าไปแล้วกูเข้าไปแล้ว
หลังเข้าหลังเข้า
ตายโอเมนตาย อยู่หลังตัวหนึงอยู่หลังตัวหนึง
Right here.
One enemy remaining.
สวยสวยตรงนี้ผมตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยปากูตาย
จี จี
I'm a mountain.
เว้ย
ทำไมผมชอบมันตุ๋ยวะ
Match point.
You've earned this win. Let's make it official.
ไอเคกำกำแพงตรงนี้ได้ไหมมันถ้ามันจะเข้าเร็วอะเอางี้เดี๋ยวผมยิงลูกกระสุนไว้ก่อนอย่าเพิ่งมีใครเข้านะอย่าเพิ่งมีใครเข้านะ
ต้องไรเหี้ยเข้าไม่หัวเลย
เดี๋ยวกูยิงกระสุนไว้ก่อนนัดมันชอบพุ่งเข้ามาเดี๋ยวกระสุนเสร็จแล้วผมจะ smoke
มันเล่นสไนแน่นอนเลย แต่เราตัวแม่งเลือดกระสุนปืนเนี่ย
Molly.
ไม่มีเคลียร์มามันมา
Smoke's down.
เจ็บแล้ว
Stim beacon here.
มันต้องเป็น เอ เค ว่ะไปหลังเข้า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  หลังเข้า
มาเลยน็อตมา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 
หลังเข้า รีบวางเลยรีบวางรีบวาง
โอเคมึงเหลือกูสองคนละซ้ายมาโอเคเออ
เคฮิวก่อนไม่ได้แล้วนี่หว่า
ไม่อยู่ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวกูกันฮะ
One enemy remaining.
น็อตรอไว้น็อตรอไว้น็อตรอไว้เคอยู่เงียบเคอยู่เงียบกันรอฮิวรอฮิว เออ
Attackers win.
มาก็มาดิ
เด็กแม่งจะเอาไอ้น็อตมึงรู้ว่ามันทำมันขออะไรกูวะมันขอขอปืนโอนิกลัวแลกกะแลกกะระเบิด
โอ้
แม่งเด็กชิบหายเลย
เงินมึงตั้งเยอะมึงไม่ซื้อเนี่ยนะ